สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งติดแม่น้ำนครนายกสายนี้นะครับ แม่น้ำนครนายกเป็นแม่น้ำที่ไม่เคยแห้ง มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพัก รีสอร์ทพูลวิลล่า หรือทำบ้านสวนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ของเรามีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ8 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวาโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ราคาขายไร่ละ 3,500,000 บาทนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะประมาณ 50 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ แยกมาจากถนนศรีนาวา หมายเลข 3239 ประมาณ 140 เมตร เป็นถนน 4 เลนนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแม่น้ำนครนายกนะครับ ความยาวลึกอยู่ที่ 163 เมตร ส่วนทางด้านหลังติดแม่น้ำนครนายกประมาณ 104 เมตรนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับ ที่ติดแม่น้ำนครนายก แนวเขตแดนก็จะเป็น แนว ต้นกอไผ่นะครับ เสาปูนเราก็จะอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับ ส่วน แนวเขต ที่เป็นแม่น้ำนครนายกนะครับ ทางด้านหลังทางท่านเจ้าของก็ได้นำหินภูเขาก้อนใหญ่ ๆ มาวางเรียง เต็มทางด้านหลังทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ เขตแดนด้านซ้ายจนถึงแดนด้านขวานะครับ เพื่อกันแนวตลิ่งทรุดนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้สบายๆนะครับ มีที่ให้เดินลงนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ความยาวลึกอยู่ที่ 139 เมตร การเดินทางก็สะดวกสบายมากนะครับ แยกจากถนนศรีนาวาเข้ามาประมาณ 140 เมตร อยู่ไม่ไกลจากตลาดนครนายก 5 กิโล โรงพยาบาลนครนายก 4 กิโล แมคโคร 2.5 กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชล 17 กิโล ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 77 กิโลนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภายในแปลงที่ดินของเรา ก็ยังมีต้นไม้และต้นผลไม้อีกหลายต้นนะครับ มีต้นมะยงชิดประมาณเกือบ 10 ต้น ตอนนี้ก็ให้ผลผลิต สุกเหลืองเต็มต้นแล้วนะครับ มีต้นยางนาใหญ่อีก 2 ต้น อายุประมาณ 20 ปีถึง 30 ปี 1 ต้น และอายุ 10 กว่าปีอีก 1 ต้นนะครับ และก็ยังมีต้นมะขามใหญ่ อายุประมาณ 20 ปีถึง 30 ปีอีกประมาณ 3-4 ต้นด้วยนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินไป ดูฝั่งด้านข้างฝั่งทางขวาที่เป็นแนวเขตแดนนะครับ ด้านหลังที่ติดแม่น้ำนครนายกนะครับ เราก็จะเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับ เรียงอยู่ตามริมแม่น้ำนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวรั้วลวดหนามตรงนี้นะครับ แม่น้ำนครนายกเป็นแม่น้ำที่ มีน้ำตลอดปีนะครับ น้ำใสมากนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินไปชมพื้นที่ทางด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ติดกับถนนสาธารณะนะครับ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นถนนหินคลุก ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราติดถนน 50 เมตร แนวเขตแดนก็จะเป็น แนวรั้วเพื่อนบ้าน พื้นที่ด้านในแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่มีหญ้าขึ้นสีเขียวๆเป็นแนวเขตแดนนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย แยกจากถนนศรีนาวาหมายเลข 3239 เป็นถนน 4 เลน เข้ามาประมาณ 140 เมตร ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ